วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลก จัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการสนับสนุนเชิดชูผลงาน และเชิดชูเกียรติเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ทั้งนี้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีภารกิจหน้าที่ในการดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเป็นกำลังหลักสำคัญในการดูแล ปกป้องทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด พิษณุโลก มีหน้าที่ดูแลรักษาและปกป้องป่าอนุรักษ์ในท้องที่จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ และจังหวัดเพชรบูรณ์เนื้อที่กว่า ห้าจุดห้า ล้านไร่ มีเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการพิทักษ์ป่ากว่า สองพัน คน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในสังกัด สี่ ส่วนงานได้แก่ ส่วนอุทยานแห่งชาติ ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า และส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากร โดยแต่ละส่วนงานจะมีภารกิจหน้าที่ในการพิทักษ์ปกป้องผืนป่าที่แตกต่างกันออกไป ส่วนอุทยานแห่งชาติ กำกับดูแลประสานงานการบริหารอุทยานแห่งชาติ วนอุทยานให้คงไว้ ซึ่งผืนป่าภาคเหนือตอนล่างอย่างยั่งยืน ภารกิจหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในสังกัดส่วนอุทยานแห่งชาติคือ การปฏิบัติงานด้านการลาดตระเวนในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ และวนอุทยานเพื่อคุ้มครองรักษาและปกป้องทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า พร้อมทั้งระบบนิเวศให้มีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า บริหารจัดการพื้นที่อนุรักษ์ ส่งเสริมประชาคุ้มครองรักษาช่วยเหลือและเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า เพื่อลดปัญหาสัตว์ป่ากับคน ภารกิจหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในสังกัดส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า คือการปฏิบัติงานด้านการลาดตระเวนในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เพื่อพิทักษ์ ปกป้องผืนป่าและระบบนิเวศอันเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยซึ่งเปรียบเสมือนบ้านของสัตว์ป่านานาชนิด ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าทำหน้าที่กำหนดแผนงานกำกับควบคุมดูแลและประสานงานด้านไฟป่า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและควบคุมไฟป่าภารกิจหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในสังกัดส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า คือการปฏิบัติงานด้านการควบคุมดูแลและป้องกันการเกิดไฟป่า เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าและระบบนิเวศในพื้นที่อนุรักษ์ ส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรทำหน้าที่ป้องกันปราบปรามและสนับสนุนงานด้านอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างสมดุลและยั่งยืน ภารกิจหน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าในสังกัดส่วนป้องกันและอนุรักษ์ทรัพยากร คือการปฏิบัติหน้าที่ด้านการป้องกัน และปราบปรามการกระทำผิดในพื้นที่อนุรักษ์ โดยการตรวจตราผืนป่าอยู่เป็นประจำ เพื่อไม่ให้มีผู้ใดเข้ามากระทำผิด ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งนี้ในการเดินลาดตระเวนปกป้องพิทักษ์ผืนป่าให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้มีการนำระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ Smart Patrol เข้ามาใช้ในการลาดตระเวนในเขตพื้นที่อนุรักษ์ทั่วทั้งประเทศไทย สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบเอ็ด มีการนำระบบการลาดตระเวนเชิงคุณภาพ กับหน่วยงานจำนวน สิบเก้า หน่วยงาน แบ่งเป็นอุทยานแห่งชาติ เก้า แห่ง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เจ็ด แห่ง และเขตห้ามล่าสัตว์ป่า สาม แห่ง โดยจะต้องมีการประชุมวางแผน สุดท้ายนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทุกท่านได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียสละ และอุทิศตนเพื่อพิทักษ์ปกป้องผืนป่าและสัตว์ป่านั้นก็ยังคงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสืบไป